สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้นำบรรยากาศภาพของ ศาลเจ้าพ่อกู่ช้างนะครับ อันเป็นมงคลมังคละในวันนี้มาฝากคุณผู้ชมได้ชมกันนะครับลูกศิษย์ลูกหาเจ้าพ่อในวันนี้ขอให้ได้เห็นภาพบุญญาบารมีนี้แล้วมีกำลังอกมีกำลังจิตมีกำลังใจมีความสำเร็จสมหวังประสิทธิในพรทั้งหลายทั้งปวงที่ทุกท่านได้ปรารถนาวันนี้ก็ถือเป็นวันดี ฤกษ์ดียามดีโอกาสขอพรต่อหน้าสถูป เจดีย์เจ้าพ่อกู่ช้างณสถานที่แห่งนี้ตัวกันนะครับ สาธุสาธุอิสังโต บรรยากาศในวันนี้นะครับก็มีลูกศิษย์ลูกหาเจ้าพ่อกู่ช้างนะครับมากับไหว้สักการะขอพรกันอย่างบาคาสายเลยนะครับ ครับอนุโมทนาสาธุนะครับลูกศิษย์ลูกหาเจ้าพ่อกู่ช้างนะครับมาจากที่ไหนกันครับ อ๋อมาจากกรุงเทพเลยนะครับอ่ายินดีต้อนรับนะครับมาโดยเฉพาะเลยนะครับ <laughs> วันนี้ได้รับพรจากเจ้าพ่อกู่ช้างขอให้สำเร็จทุกประการนะครับ
โอ้สาธุ
สาธุสาธุครับอนุโมทนาสาธุครับ อนุโมทนาสาธุบุญตัวกันนะครับ บุญกุศลในวันนี้นะฮะท่านที่เคารพ องค์เจ้าพ่อกู่ช้างนะครับมาจากทุกทั่วดินแดนทุกสารทิศในประเทศไทยในวันนี้ครับ ครับและข่าวสำคัญนะครับในวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ ทางโบราณสถาน เจ้าพ่อกู่ช้างกู่ม้าลำพูนของเฮานะครับก็ได้มีกิจกรรมพิเศษนะครับได้ร่วมกับ มูลนิธิ รัศมีแห่งธรรมกับเวียงนาคินีนะครับอันนี้ก็มาร่วมกันนะครับร้อยประคำนำสุข เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เส้นนะครับเรียบร้อยแล้วก็จะนำขึ้นถวายหลวงตาม้านะครับอย่าลืมนะครับมาร่วมบุญร้อยประคำนำสุขร่วมกันนะครับในวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้พลาดไม่ได้ครับ